มา
บ้านดวนไง
เอา
เอาเร็วเถอะเอาได้หวยก็เอากันเลย
ได้หาใบแล้วเว้ย
ไปเรา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบอีกเช่นเคยนะครับในโซนวนอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง วันนี้ทีมงานเฮามาแบบทีมงานใหญ่เลยนะครับเด้อครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายมือเลยครับพี่น้องถามหาว่าทีมงานใหญ่เฮาไปใส่เบิดนะครับตอนนี้รวมตัวกันได้ที่เก่าแล้วครับ
อันนี้มันทีมเก่า
<laughs> ทีมอัน เสร็จภารกิจนะครับเสร็จภารกิจว่างจากภารกิจแล้วก็รวมตัวกันได้ที่เก่าครับ มื้อนี้เล่นห้วยนะครับเด้ออันนี้คือหนาสั้นห้วยนะครับดิ จุดนี้บ่ต้องห่วงครับนี่มิดหัวครับน้ำใสๆนี่เฮาสิเอาจากพุ่นละมาครับนี่ด้านข้างสิลือเบิดเลย โอเคครับตอนนี้ด่างสองแผ่นเฮาถึงกันแล้วครับ สบายแล้ววันนี้
เอามันเบิดเสียง
เรียบร้อยครับ ด่างใส่3แผ่นนะครับเด้อสำหรับหม่องนี้จุดนี้ครับ ใส่3แผ่นจึงสิถึงกันครับ
เอาถึงแล้วบ่
เอาน้องเดี๋ยวโอนอัปเดตให้เบิ่งครับเด้อ
อยู่อันอยู่
ตอนนี้เห็นมีปลาโตงามๆครับตัวหนึ่งดีเขาอยู่ในด่างตอนนี้ครับ
ข้างใส่มาหก
ครับมีอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องเขาได้ลุ้นปลาโตงามๆอยู่ครับบูว่าเป็นปลาหยังอุ่นเป็นคนซูนเองเลยครับมาเดี๋ยวมาลองลุ้นเบิ่งครับเฮาสิสามารถเอาปลาโตใหญ่ๆตัวนั้นได้บ่ครับ ตอนนี้แคบด้วยครับเด้อ
ต้องจับเขาอันนี้เขาไป
โอเค เดี๋ยวจะทดสอบปีนเบิ่งครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นปลาขาวสอยนะครับพี่ได้ด่างเต็มเลย แต่ปลาหน่อยนะครับเด้อ แต่ปลาไงพวกปลาอีไทยปลายังกับบ่ทันเห็น แต่มีเอาอีกก่อนปืดไปตัวหนึ่งมันจับบ่ทันอีไทย เหมือนก่อนนี่ไง
ตัวมันเข้าเนาะ
ไทย
เอ็นบอกกันด้วยจิต
มีปานนี้สิบ่มีบ่เว้ย
เอ็นบอกกันด้วย
กูก่อนใหญ่ขนาดนี้บ่เห็น แต่โอราก่อนนี้จังไดก็ต้องมีปลาแน่นอนครับ ก่อนนี้มันอยู่หัวมุม
นั่นๆเห็นบ่พุ่น
นั่น
น่าเห็นบ่อีไทยซ้ำ
นั่นๆ
เว้ยอีไทยบ่น่ะ
นี่ไทยติ
อีไทย
ไทยบ่
อีไทยตัวนี้อยู่นี่
ก่อนนี้จังไดต้องมีปลาจังวะก่อนหัวมุมนี่
นี่
สอดแล้ว
นี่ก็สิมี
นี่
อุ้ยตัวงามตัวงาม
นี่มันเหมือนตัวหนึงมาอยู่นี่นี่นั่นน่ะอีซับไปแล้ว นั่นน่ะอุ้ยมันสอดนี่โอ้ย
ไปขาเขา
ขวาคนนี่ทองอยู่นี่ นี่
อ๋อนี่
บอกให้บ่
ของแท้ครับของแท้
เอ้ยเนาะก่อนหัวมุมยังว่าจังได๋ตรงนี้
เดี๋ยวยังมาทันได้เปิดดีเด้
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงอยู่นี่ แล้วมือถือ มือไปถึงมัน สอดยังหัวโอ้สอด
จักดินทั้งนอกคือดินทั้งใน
นี่ โอ้ยไปล่ามหน่อย
จับตรงนี้แล้ว
ก่อนหัวมุมอยู่นี่มันก็ต้องล้ายังวะ โอเคครับอันนี้คือทดสอบด้วยครับเด้อ ที่เก็บใส่ตอนนี้เป็นพวกป้าขาวสอยครับแต่อีไทยบ่ค่อยเห็นเลย อีไทยเท่านั้นนะครับพี่น้องแต่ปีนมากคือก้อนนี้แหละ เป็นก้อนได้ป้า แต่ไม่ยังเกิดขึ้นจะเพเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
นี่เบิ่งก็ต้องมันลอยนี่
ฮะ
ลอยหาหมองออก
โอ้นะอุ่น พอจับมันขึ้นเลย
ลอยหมองออก
มาถึง
ลอยหาหมองออก ถือขาได้ถึง
นี่เดี๋ยวตัวนึงป้าดิ
มันคือออกน้ำคนเลย
นี่
ปลาขาวสวย
จับไว้เลยครับไอ้น้อย ปลานี่แหละที่อ่อนว่ามันหลายๆครับเด้อปลาแบบนี้สิล่ะ พวกปลาใหญ่จังบ่เห็นปานใด
ปล่อยเขาไม่ให้เนี่ยเขาเลี้ยง
ปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยให้ย่านให้เขาได้หา
เอาไปเบิดเท่าที่เดี๋ยว
โอ้มันใหญ่แต่ปลาหน่อยอีกแล้วครับ
เอาไปโลดเอาเลย
ล่ะ
น่ะมีแต่ปลาอันนั้นอุ้ยกับตึก ไปถ่วงมัน ไปถ่วงมัน สิโดนใจหัวเลย
แล้วนี่
โอ้นี่นั่งพื้นนี่ได้นี่แล้วเข้ามาเนี่ยนี่
เอาได้เพชรดอกเอาได้เพชรดอกเขาไปสุดก่อน
มันไปนี่ไป
ฮอเนี่ย หัวมุมหัวมุม
เอาพอกอเขาลูกพี่ โอ้คนเราใส่หมวกโซ่แต่กูจำไม่ได้เนาะ
หมวกมันจะบอกไปอีก แต่ผู้โกง
โอเคครับเรียบร้อยครับตอนนี้ด่างถึงเหียแล้วครับเด้อ
กับเพื่อนนี่เขายื่นเขาลักดังอยู่แต่สองครับ
เรียบร้อย
เพิ่นบอก
นั่น
บ่หาเลย
โดนอีกแล้ว
เต้นดิ
เต้นออกอีกแล้วครับเมื่อกี้เต้นออกด้วยครับนั่นข้างเลยบ่นี่เอาแน่
ห่างเลยบาดนี่
เรียบร้อย
อยู่ เต้นตกปองนี่ล่ะเขาเต้นตกปอง
นั่นโอ้โมเมนต์
พระที่เท่ดี
บ่ตัวนี้ฟาดบ่มาเต้นไม่อีกที
เอาเขาเลยไป
นี่ครับป้านี่นะครับป้าโดดๆ
เอาเขาเอาลงเลยไปยัง
ถึงกันแล้วบ่
ถึงแล้ว
ฟังตุนมันบุ
ตอนนี้ด่างกับแหมาถึงกันแล้ว
ดังวันนี้บ่ถึงเด้นี่ของพ่อใหญ่มันบ่คืออ้ายเอามาอีก
ครับตอนนี้เพิ่นตุ่มด่างคือแล้วเบิ้งด่างพื้นแรกที่เป็นไงนานป้านี่ละ นี่ครับที่เห็นเลยไฟขาวๆนี่
สถานดี
เกี่ยวตัวหลายคนอยู่บ่บ่เดียวแล้ว
เอามาอีก
เฮ้ด่างพื้นนี้เป็นไง
อ๋อ
สู่พื้นแรกว่าด่างพื้นนี่ สู่พื้นแรกว่า บ่ต่างกันครับพี่น้องครับ ป้าอันสนิทเดียวกันเลย มีไทยนำมาจากโตติดมาเนี่ยบ่ นี่ครับบ่ต่างกันเลยครับ
นั่นนั่นนั่นผมแม่ยังเห็นวันแม่หน่อย
ไออีไทยผู้
นั่น
นี่ไทยนึงนี่ยังหางอยู่นี่ ยังโซ่หางอยู่
อย่าโค้มเนี่ยอันส่วนไตไหมอย่าโค้มโค้มแล้วลุกไปเลย
ได้แล้วเลย
ไป
มีอีกนี่ แล้วก็มีอีก
เอาออกมาแน่หัวน่ะอย่าไปขี่ปอดไปหลาย
แล้วก็มีอีกนี่
ป้าอย่าไปกระเดือดบ่ แบบนี้แบบ
เขาได้กูทำ
เอาไปเจียแล้วเนี่ย ตัวบักใหญ่เลย
ก็ได้อยู่สิเรื่อยๆอยู่ครับแต่วันไปไทยอยู่สิ
หมวกผู้ใด
สำหรับไปไทยนะครับเนาะนั่นนั่นเเอาที่เนั่น
บวก สอง
สอง
โต้ตัวโอ้ยเต็มกำมือผู้ใดสิจับให้บ้าง
ใส่แนวไหน
ใส่กระสังก่อนตีใส่กระสังก่อนข้างหลัง
เอาอย่ามักบวกข่อยตัว
เต็มสองมือสองมือครับ
แม่นบ่
บวกข่อย
โอ้สิใส่อยู่
ตุ้มเจ้าอยู่สูงใจบ่เจ้าบ่เคยใส่
ไหนเป็นไปไทยครับปะตอง อย่างแต่แผลนั่นนั่นนั่น
ผู้ไทยบอกมา
นั่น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 ไปเลยว่าได้
ไป
เอานั่นเอาวัดจีนออกมา
มันกับมือตัวละ ไปปีไปก่อน
มีได้นี่ได้นี่ก่อนนี่เบิ้ลหาดีมีได้นี่อย่าลืมเลย
กับหลักเต้นคือกัน
นั่นนั่นนั่น
ไหนนั่นเจ๊แล้ว
บ่ได้อีกแล้ว
โอ้ยมือลุย
ตัวนั้นเพิ่น
คุณบ่ตั้งนั่นเห็นบ่
บ่เอามา
นั่นนั่นตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่นบ่จะสิบ่ได้อีกแล้ว
กูรู้อยู่นั่นเลย มันคักเว้ย
ก่อนใส่ก่อนน้องบ้านก่อนนี่ก็มีนี่นี่มีได้นี่
มีแต่ตัวในมา
มีได้นี่อย่าลืมเลย
ตัวในเลยมีแต่ตัวในเลย
ไอ้เนี่ยหน่วยนึงเนี่ยใส่ในหน่วยนึงเนี่ย
มันมีแต่ตัวใน เอาไว้ด้วยมันก็เขาบ่สนดี
ผู้ลุงเดี๋ยวป้าครับไปขาวๆเลยครับหุ่นที่นอน
พอพูดดี
มีแต่ป้านั่นละจะซอยไง
เอาบอกออกมาประเทศ
โคเล่โคเล่โคเล่ให้มันลอยออก นี่อุ้ยสองตัวเฮียกัน
เอาสองมาก่อน
มีแต่ตัวไหนไหน
ตุ้มทำเด้อ
นี่
สองมาก่อน
มีแต่ตัวไหนไหน
ไปสร้างเลยให้อีกสองให้หนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
โอ้ กันสองตัวอีหลี
กำเลยสองตัวอยู่
ทุกคน
มีแต่ตัวไหนไหน
อีไทยอีกแล้วครับ
อีไทยงามๆดี ปล่อยลงปล่อยลง
เออ
เดี๋ยว
มาครับเดี๋ยวเพิ่นจะใส่วิธีการตุ่มนะครับเด้อ เดี๋ยวด้านป้าขึ้นเบิ่งผลงานเขาเลยแล้วพี่น้องรอลุ้นเบิ่งนะครับเด้ออันดับแรกก็คือป้าใหญ่ตัวนั้นยังสิอยู่บ่และอันดับที่สอง ป้ายังสิหลายกว่ากันครับนั่นคืออันที่เขาอยากฮู้ครับ มา
ปลาขาวเก้หลาย
แต่ทีนี้เนี่ยตัวนี้ป้าขาวเก๋ครับสิหลาย <laughs> มาเดี๋ยวเราลุ้นกันเบิ่งแล้วครับเป็นลุมตุ่มกันละ เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับว่าป้าอีหยังป้าที่โอนมาล่ะเป็นพวกป้าข้าวซอยแล้วครับ
จังแม่ ขนาดปลาดุกกูอันยังเบอร์บ่ถึงแม่งอันนี้เลย
นี่ครับพี่น้องนี่
นี่
นี่มันอยู่จังซี่
เป็นปุ่มเป็นมนเป็นขาวเลย
ปลาข้าวซอยอันนี้ถ้ามันเอาแบบมันสิตึงอ้ามันสิติ้นสิเลย นี่ครับนี่ น่าจะเขาเป็นฝูงเลยครับเนี่ยมึงนี่
ไม่บอก มันได้อยู่
ตั้งแต่ผุ่นเพิ่นท่านซูนปลาใหญ่เลยครับเด้อบ่ซูนเลย
มันออกไปที่ย่ำไปหรอ
วันยันลักออกแล้วนี่
เบิ่งแต่แม่ลูกมันหนีไปจาก
ว่าปกติมันอ้อมหุ่มกันซำนี่มันต้องซูนบ่ได้ผู้นึงล่ะ
ป้าสนิทกำลังปีนเสือ
เอา
ตีนเตะเบิ่งที่ตะวัดบ่ลูกแฮ
ตอนนี้เพิ่นกอดแล้วครับเด้อ
เตะส่วน
อันเจ้าหันมาพี่ไปจิต
ตอนนี้เพิ่นกอดแล้วครับวันนี้สิเป็นจังได
มา แต่พอจะหันแรงมันคนที่ลงที่ลงใต้
ครับนี่
เอออีหยังคืออีหยัง
เอา
ไอ้ขาวๆตัวนี่กับมีป้านี่ป้าไทยก็ต้องหลายครับ มีป้านี่เป็นมันพวกชนิดเดียวกันนี่ ส่งมา
แย่งกันเนาะเขาที่มึงล่ะ
ไอ้ กูทั้งสุดอยู่ ไปทางใต้นี่สูนตกแตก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 อยู่อีไทยวะ
สามเลย
สูนได้แห้งนี่
ทีเดียวดี
ไปทางลุงหลายครับดู
เที่ย มาหอบนั่นพุ่งแล้ว กูเขาไปตัดทำไมบ่มาตัดเที่ยคน
เลยสองมือเลย
เดี๋ยวออกมาทำไม
ออกดีมันยังมีตัวเงาป้าไหนป้านี่มันมักติดกันมานั่น มันเกาะดีดี นั่นน่ะอู้อีไทยอู้ อีไทยหลายตัวนี่ อีไทยหลาย โอ้
แต่อันนี้
โอ้โหอีไทยมันนี่เกาะอยู่นี่ นั่น โอ้10 โลอดว่าถึงแล้ว
ต้อง ที่
นี่เอาตีนต่อบางไต่ตุกตักตุกตักอยู่นี่ ยกขึ้นมั้ง เนี่ยแม่นบ่แม่น ไปบ่อู้นี่นี่อู้
ไปมาถอดทั้งหมด บ่ไปประเทศบ่ไปโทษที่เสียเหลือ มันที่ท่อก็ท่อที่เขียวออกแล้ว
ไปไทย
มันนั่นไปบ้านนั่นบ้านนี้
โอ้จอมแหอยู่ที่
เจ้าไปอัพเลย
หอดละศอกละสี
ไปบ้านอีซุ่มที่ไป
โอ้นี่ปะต้องครับอยู่โซนพี่ครับ
ขอคนคิดโอ้ยหลุดออกมาที่นี่
อะไรเห็นปะต้อง
ไม่ได้เอาหลายตัวถุง
ถึงสอง
ปล่อยไปแล้วออกแล้วพอดีตกแล้วออก
อันบุนี้หาเฮาบ่ดีล่ะ
ขี่ที่ฟ้าเสียเลยเนาะทีละ ยังที่ป้ายหางอยู่
ว่านี่ถือว่าเฮ็ดง่ายนะครับเด้อโอนว่านี่ถือว่าเฮ็ดง่ายอยู่ มันบอดมันบาง
ไอ้เขาเห็นปุ๊บ ที่ดอก ของไว้อยู่ดอก
นี่พอไรเนี่ยพอนี่พอได้ออกไปนี่ไล่ไปทงพุ่นทงเดียวนี่
ไล่ขั้นตอนนั้นนี่มาเนี่ย
ไปไงไล่ไปออกไปนี่เอาไปอยู่ทงเดียวหุ่นทงให้เพิ่นพุ่น
นี่ไล่ขั้นตอนนั้นนี่มา
นี่ นั่นแหละเทไป ไอ้ท่อนทงนี้ออกไปครับ
เอาที่เตะขึ้นพวกนั้นก็แค่ นี่กูอยู่ข้างนี่
ทงนี้ออกไป
แล้วใหญ่
ได้เบาจะปล่อยได้
หลายเดี๋ยวบอกไว้เลย
เบิดแล้ว
หมดท่านอันนี้เลย หอยไรเรียนกันเนาะ
มา
เดี๋ยวคนไล่เรียนเนาะ เดี๋ยวนี้กูป้าได้หอยพี่
หอยแหกเป็นแลนดิ
ถอนไปเลย ถอนไปทงเดียวเลย อ้าว แล้วตอนนี้ถึงทงเดียวแล้วครับ เขาจังสิเห็นเป็นปลาขึ้นมาแล้ววะนี่
เอาอย่าปวดกินน้ำยาปวดกินน้ำยา
มักไงบ่ได้อีหลีอู้ปลาตกตัวไงแฮง
บ่ได้น้ำเต้าเขาเนาะ
บ่ได้อีหลี
ต้องขึ้นนี่ละบอล ก็ต่ำเนาะ
แต่ปลาตกตัวนี้ไงแฮงเด้อครับเด้อตัวนี้ใหญ่
แพ้เสียกันยาเนี่ย
นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
หัวบัวหัวอยู่หาเลย เราเป็น ก็ต้องขึ้นนี่ละบอล ก็ต้องสู้
นี่ ปลาตองสู้
ก็ต้องก็อย่าว่ามันสู้เล่นได้บัดยามมันสู้แน่น่ะ หวดเลยเนี่ย เราอีหลีคือกันเลย คุณว่าตั้งแต่ป้านิ่ม โอเคป้าตา
ปลาตองตอนนั้นมองเมื่อกี้นี่มองนี่นะครับใหญ่
เบิ่งแต่มัน ออกไปมันไปเฮ็ดวูดอยู่ทางนอกนะ โอ้
มาใช้เปลี่ยนเนาะ
โอ้ป้าอีไทยนี่หลายอยู่ตัวนี่
หลังปลาสอยวะ เฮ้ยหลังปลาสอย
โอ้ปลาดุก
ใช่
เดี๋ยวพญาเต็มไม่แล้วนะ
มันจะเป็นน้อย
แมงดา
กับว่าอย่างไว้
เสียงเลย แมงดาได้เท่าไหร่เป็นตัวที่สองนะครับแต่มันหายไปแล้วครับตัวหนึ่ง
เสียงได้ก็บ่ได้เพราะเทียดอก
เหลือตัวเดียวคือเอาใส่กับสร้างไว้มันก็ไตหายคือ
มันชอบเอาขาออก
เดี๋ยวไปหยังเราจะมาสั่ง
เอาไปแหละแมงดาไปเลย
เอาข้างนี้
นั่นก็สั่ง
เนาะ มันไม่ออก เอาคนข้างเลย
นี่ครับตอนนี้เห็นผลงานแล้วนะครับเด้อ
ใส่ก็สั่งไปได้ก็บ่ได้เพราะเทีย ว่าสิจียังบ่ได้จี นั่นกบก็มี
ฮะ
น่า
แน่ เอาได้ดีกันเอา
ไอ้ก็เบิ่งได้กบนั่น
เอาปนใส่กันบ่
เอาบวกกันซะ
เอาบวกกันซะ
เอาบวกกันซะตกลงกันเอาผู้ละถ้วยแบ่งกันซะ
เอาขึ้นไปดีป่ะ
จับก่อนว่าแต่สิได้เปรียบบ่แม่นครับ
เอากระสังมา
เนี่ยจับก่อนว่าแต่สิได้เปรียบบ่แม่นมีกบ
เอาเปิดข้างเอาขึ้นข้างนี้เอาขึ้นข้างอันนี้
เอา
เอาบวกกันแล้วก็ตัด
มาเดี๋ยวสร้างเงาบ่เห็นเลยครับเด้อกูนี่
แบ่งกันซะ เบิ้งบ่นี่เบิ้ง
มาเดี๋ยวให้เบิ้งบัดนี้มาเบิ่งครับผลงานเฮาเด้อเด้อดิ
เท่าใดก็เบิ้ง
โอ้โห
อุ้ยตอด
เบิ่งให้อิ่ม
อุ้ยตอดเลย
ตอนบ่
อุ้ยตอด
ก็สมสม
ไว้ปะหนังเหลวตอด
โอ้ตัวถึกตัวนั้นดิตัวถึก
เจ็บ
แมงดาตอด
ปวดลึกๆคือ
มาครับอู้บ่ต้องตัวนี้ นี่ครับผลงานเนาะครับนี่มันนี่มันเทิร์นกันอยู่นะครับเด้อ มันเทิร์นกันอยู่
เข้ามาไล่หัวปีเนาะ
โอ้บ่ต้องยังไง
เอากระสังเข้ามา
แล้วก็สั่งไม่เอาสั่งไม่ใส่กบเนี่ยสิหักขาไว้นี่ สิเต้นนี่
ปาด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 ขาวเลย
นี่เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่ง
ต้องยังแห้งที
จับเดี๋ยวเขามาทางในเป็นหยังกระสัง
เออ
เบิ่งพี่น้อง
มันสิดี
ใหญ่แห้งครับนี่
เอากระสั่งเขาตรงกลางเลยเป็นหยัง
เอาเลยนี่
มันสิดีดขวมบ่
มันสิดีโคมเอ้า
มาครับมาพี่น้องมาจับปลากันนะครับเด้อ
พี่น้องจับ
สุดยอดเลยครับนี่
จับปลาตองก่อน
อันนี้เป็นเหลี่ยมๆแนวนี่
บัดนี้จะค่อยจับปลาไทยเทละสอง
จับบ่หอย
มาเบิ่งว่าเขาจะได้หลายส่ำใด
เอ้านี่
เป็นปลาหน่อยครับมันเป็นปลาหน่อย
เอากบกับแมงดาหารกันโอ้
โอ้พี่โอ้นี่ไม่ต้องตัวนี้ครับพี่น้องกันอยู่นี่ก็มี
ปล่อยกูจับไม่เว้ย
บอลนี้
เดี๋ยวในขัวกบดี ขัวพิษนั่นดี
บอลนี้มันสิใกล้
ดีดทีเดียวใกล้เลย
ทีเดียวใกล้เลยไหน
ดีมากเลยมือสองนี่หรอก
ก็คุบแล้วเนาะเขาใหญ่เฮือดด้วย
บ่ทัน
นี่นี่เนี่ยทางนี้ขึ้นนี่เออทางนี้ขึ้นผ่านข้างก็สั่งกันได้ เอาจิบใส่เบิ่ง
ป่าพอจับไปเลยได้ป่ะ
มันติขางจับเนาะ
จับมันเทละสองเทละสามเลย
จับ
มาเรื่อย
พอไปเลยพอได้สามเทียม
ไหม
นั่น
ๆอันนี้คือว่านแหลกเขาครับ นี่ได้ผลงาน
ได้
พอใจอยู่ครับเนี่ยเมืองสำนีนี่ มันเงียบแห้งนะครับเด้อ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 ไทยอุ้ย มันเงียบแห้งเลยครับเด้อสำหรับว่านนี่ครับเขาจอดมาเขาปีน
ปลาดุก
เขาปีนหญ้าปีนหยังก็บ่เห็นครับ บรรยากาศครับ
เอาไปจะปลาดุกเนาะอีพ่อเว้ย
ผู้อาวุโส
เออ
สองตัวตัวบ่ใหญ่
เอาไปพ่อใหญ่
ปลาดุก
ตัว
ตบหูมันแน่พ่อใหญ่
พอใหญ่บุญหนายุบบ่มาเลยเพียงน้ำบกลง แต่กี้ว่ามาน้ำ
สองตัวเลยนี่ปลาดุก
เอา
มันแข็งแรงแต่เด้อปลาตอง
อีกหลายปานไหนทั้งไตน่ะ
หลายอยู่ยังหลายอยู่
ประมาณเกือบประมาณครึ่งกระสังครับตัดโอนน้ำแดงเมืองต้นนี่เลยครับ
เห็นมันจังสี
แต่ครึ่งกระสังกับ15 กิโลครับ แต่มันเป็นปลาหน่อยครับ มันเป็นปลาสอย
ขนาดบ่สู้บ่หยังเนาะ
เนาะนี่ขนาดบ่สู้ได้เลยนี่ เห็นบ่โอนบ่ได้อัปเดตบ่ค่อยได้ถ่ายตอนปิ่นที่จริงโอนถ่ายนะครับเด้อแต่มันบ่มีปลาโอนก็นั่น นี่ได้โพดบ่เสียประตู
ของเสียไว้อยู่
แน่
อันนั้น
แน่
ว่าตัวพาถิ่นที่ปวดหัวโลก
ต้องเสียน
ปล่อยสิบ่
ต้องเสียนต้องเสียน
ปล่อยมันใหญ่มากเลย
หน่อยขี้ขั้นพัก
ปีหนาปีฮื้อพอได้แนวมันดี ลูกเต้าลูกหลานก็สิได้มาไล่เป็นลูกน้อง
ประมาณครึ่งกระสัง เอาลุงเอาเบิ่งอันนี้ นี่เด้ออ่ะนี่กระสังเด้ออ่ะ เดี๋ยวจุ่มๆล่างๆไว้เด้อเหลี่ยมๆนี่ครับพี่น้องครับผลงานเฮานะครับใส่ตอนนี้ใส่กระสังแล้วแต่ตอนเห็นได้ว่าได้ซ้ำใดเอา1 2 3
หนักคักเด้อเพื่อนเด้อนี่
<laughs> ประมาณ เกือบเครื่องกระสังครับน้อยหนึงครับถึงเครื่องกระสังแล้วนะครับนั่นคือผลงานนี่ครับเบื้องแห้งๆข้างบน นี่ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นปลา นี่
จับบ่
อู้ติดออก <laughs> ติดออกอย่างนี้แล้วกันอ่ะ
บ่
ปลาตองติดออก โอเคครับพี่น้องครับกับบรรยากาศมีประมาณนี้แล้วเนาะครับสำหรับบ้านที่หนึ่งของเฮานะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮ็ดมาตั้งแต่ผุ่นครับไปหมางมาตั้งแต่เทิงๆผุ่น มันบ่ซูนบ่หยังพ่อโตเลยครับอันนี้คือสำหรับบ้านที่บ่ซูนพอไหลมาได้คำนึงปุ๊บเฮาปิดดังเอานี่ปุ๊บ บัดนี้ไปซูนปลาตัวใหญ่ๆงามๆให้บ่อนบึบโซ่คนอยู่ แต่หายไปแต่บางใดบ่ฮู้เลย แต่หายไปเลยครับ แล้วก็พอมาปีนช่วงหน้าแหนี่จังเริ่มว่าปีนถึกป่าอันนี้จังเห็นว่ามีเริ่มมีป่าเนี่ย
คุยเลยพอ
นี่ครับแล้วเจ้าได้เครื่องกระสังใหญ่ตัวนี้ครับ
พอ เสียกันยาพุ่นวะ
<laughs> กระสังใหญ่ทีมงานน้ำลึกนะครับเด้อ โอเคครับพี่น้องครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเบิ่งวันที่2มื้ออื่นโอนสิลงคลิปให้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทครับผมสวัสดีครับ